ต่อไปเป็นวิธีการใส่ fuser นะครับ สมมุติว่าเราได้อะไหล่มาพร้อมจะเปลี่ยนแล้วนะครับผมก็
ท็อปแท็บ
จะได้แข้งแบบนี้นะครับ เอาสายไฟเข้ามานะครับ สายไฟที่เราเอาออกทางช่องเดิมนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ และที่สำคัญคือพอเราใส่แล้วให้เรากด envelope นะครับ เพื่อล็อก fuser ให้แน่นนะครับ แบบนี้นะครับ ครับพอเราล็อก fuser แล้วนะครับ ก็จะมีสายไฟ 4 เส้น ให้เราประกอบเข้าที่เดิมนะครับ ตรงนี้รบกวนดูดีๆนะครับ เพราะว่าจะมี2สี นะครับ ถ้าเสียบผิดเนี่ยมันจะไม่เข้าล็อกนะครับ ก็เสียบให้ถูกต้องนะครับ ครับ พอเราใส่สายไฟทั้ง4สายครบแล้วนะครับ
ทำตรงนี้เหรอ
ผมก็จะใส่เฟรมตัวนี้นิดนึงนะครับ แล้วก็ยึดน็อต2ตัวเอาเป็นว่า fuser นี่ล็อกอยู่แล้วนะครับ สายไฟตรงนี้ จะมีไอ้สี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ ที่ว่าไว้ครอบสายไฟตรงนี้ของ fuser นิดนึงนะครับ
นี่มันหายแบบนึง
อย่าลืมใส่นะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะทำให้ fuser ไปทับสายไฟนะครับ
เขี้ยวหายแบบนึง ถ้าพยายามก็ต้องถอดเขี้ยวที่ครบก่อนนะ
มีใส่ก็ ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปเฉียงๆแบบนี้ครับแล้วกดเข้าไปเลย
เดี๋ยวก็ต้องถอดตรงนี้แหละถอดชุบความร้อนรอตั้งนะ
แบบนี้ครับ
ถอดชุบความร้อนอย่างเดียวเลย
ครับ แล้วก็
แล้วก็ค่อยมาลง
ต่อไปเป็นการประกอบ
แต่ก็จำว่าของใครของมันไว้
เฟรมสีน้ำเงินด้านล่างนะครับ
เพราะว่าเครื่องมันสองเครื่อง
ก็จะขยื่นไปให้เข้าตรงล็อกนะครับ
เครื่องกับซีเรื่องชุบความร้อนมัน
แต่ตรงนี้
มาร์กไว้อยู่
ก็ให้มันเข้าล็อก
เผื่อ
ง้างนิดนึงครับนี่คือเข้าแล้ว
นี่
อันนี้ยังไม่เข้า ให้เข้าล็อกทุกอันนะครับ
อันนี้มา
มีแต่หมู
ประมาณนี้ครับ ตัวที่มีหมวกแบบนี้นะครับ ตัวที่มีหมวกแบบนี้จะแตกต่างจากเพื่อนก็จะอยู่ตรงนี้
นี่พี่ยังไม่ปิดแม่งานเนี่ย
ยังที่ต้องเทสแค่เดโมมันสองแผ่น
ครับผม
ส่วนอีก2ตัวนี้ก็จะเป็นน็อตดำปกตินะครับโอเคครับ เดี๋ยวใส่น็อตให้ดูนะครับ ครับ พอเราประกอบเฟรมข้างกับ fuser เสร็จเรียบร้อยก็ วิธีการใส่ฝาหลังนะครับ ฝาด้านหลังก็คือจะเอาด้านนี้เข้าก่อนนะครับ เข้าไปล็อกนี้นะครับ แล้วด้านนี้เนี่ยจะต้องออกแรงตบฝานิดนึงนะครับ ให้มันเกยบ่าไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ตบเข้าไปแบบนี้นะครับ ต่อไปก็อันนี้นะครับ ครับนี่ครับ ใส่อย่างนี้ครับ ครับ ก็จะพอดีกับที่ล็อกตรงนี้กึ๊บกึ๊บ นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ส่วนอันนี้นะครับ ก็เอาด้านนี้ซ้ายเข้าก่อน ครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ เข้าไปก่อน แล้วก็งอด้านนี้นิดนึงนะครับ ปึ๊บ ก็จะเสร็จนะครับ แล้วก็ปิดฝาขวาซ้ายนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นแบบนี้ พยายามให้มันตรงเขี้ยวนะครับ เพราะไม่งั้นมันจะค่อมโครงเครื่อง นี่นะครับ ตบนิดนึงครับ แล้วก็จะอีกด้านหนึ่งครับ นะครับ บ่ามันตรงนี้นะครับ เข้าไปแบบนี้ แล้วก็ตบนิดนึง นะครับ ก็จะปิดได้เรียบร้อยแบบนี้